สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม HotelMagnate กันต่อเลยนะครับ ใน part ที่สี่นะ อาจาก part ที่แล้วผมก็ได้สร้างไอ้ห้องพักไปเจ็ดห้องนะ แล้วก็ตอนนี้โรงแรมของเรามีห้องพักทั้งหมด สิบสี่ ห้องแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีลูกค้ามาพัก สอง ห้องเองนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสร้างอันนี้แล้วกันนะ ฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำ แล้วก็เดี๋ยวฟิตเนสจะอยู่โซนนี้ แล้วก็สระอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำฟิตเนสก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปสร้างสระนะ อ่า ตรงนี้เป็นทางเดินแล้วกันนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ไอตัวฟิตเนสจะอยู่ตรงนี้ หึ ประตู ผมว่าเดี๋ยว เราทุบประตูตรงนี้ทิ้งนะ อ่ะ ลบไป แล้วก็ห้องฟิตเนส มันขนาดใหญ่ไปเลยเนาะ ที่จริงประมาณนี้กำลังดี อ่า นี่เป็นฟิตเนสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทุบตรงนี้ทิ้ง อ่ะ ทุบทิ้งเลย แล้วก็ประตู ประตูก็ใช้เป็นประตูใหญ่ไปเลย ฟิตเนส มันจะได้เข้ากับโรงแรมเรานะ เป็นสีขาวนั่นแหละ อ่ะ อ่า โอเค ตัวฟิตเนสของเรา แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า มีไม่ค่อยเยอะนะ อย่างแรกเลยจะจัดยังไงดี ติดกระจกก่อนไหม มีกระจกหรือเปล่า อยากได้เป็นกระจก เออ มันดูเล็กไปเนาะ เวลาเขามาออกกำลังกายอะไรอย่างงี้เนาะ กระจกมันดูเล็กไป เล็กหมดเลยอะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า ลู่วิ่ง เราจะไว้ตรงไหนดี ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะติดเป็นกระจก เอ้ย เดี๋ยวเราทำเป็นห้องก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นกระจกอย่างนี้เลย ชิดกันไม่ได้นะ ต้องห่างประมาณนี้เลย อ่ะ อันนี้จะเป็นลู่วิ่งนะครับ ลู่วิ่ง เอากี่ตัวดีอะ อย่างนี้เดินเข้าได้ไหม สักกี่ตัว สักสี่ตัวเนาะ แล้วก็นี่มันคืออะไรอะ เออ มันไม่เหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้มา เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นพวกดัมเบลอะไรเนาะ อ่ะ เอ้า เข้าไม่ได้ น่าย้ายนะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ตัวนี้ก็ต้องมีนะ ตัวนี้ผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เอามาสักสองตัวแล้วกัน ชิดกันเกินไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะ อันนี้มันอาจจะขนาดถูกเนาะ อันนี้จะเป็นขนาดแพงเนาะ เอามาไหม ถ้าฝั่งนี้เป็นกระจกก็โอเคนะ ผมว่าเดี๋ยวเอาลู่วิ่งมาอีกสักอัน สักสี่ห้าอันแล้วกันนะ ไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะติดเป็นกระจก อ่ะ ฟิตเนสของเรา กระจกก็ใช้เป็นแบบเดิมนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ก็ติดหมดเลยเนาะ มันทึบไปมันก็ไม่ดีนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นทางเดิน และนอกตัวอาคารก็จะใช้เป็นสีขาวทั้งหมดเลย อ่า ห้องฟิตเนส แล้วก็พื้นล่ะ พื้นก็ใช้เป็นกระเบื้องเนาะ เฮ้ย หรือเป็นพื้นไม้อย่างนี้ดี สวยดีนะ เออเนาะ เป็นพื้นไม้อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ เราต้องหยุดเวลาก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมืดตอนกลางคืน เราจะทำงานยากนะ อ่ะ แล้วก็พื้นตรงนี้ล่ะ มันสีอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค อ่า ห้องฟิตเนสของเรา ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะติดเป็นกระจกแล้วกัน ก็ติดทั้งหมดเลย เอ้า นี่คือห่าง มันจะดูสวยไหมทุกคน สวยอยู่แหละ เอ้า ตรงนี้คืออะไร มันเว้น มันเว้นไม่ถูกเนาะ คิดว่านะ เออ ช่างมันเถอะ อย่างนี้ก็ได้อะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไฟล่ะ ไฟในห้องฟิตเนส จะใช้เป็นไฟใหญ่ไปเลยนะ ไฟแบบนี้เนาะ เอ้ย เดี๋ยวนะ กี่ดวงดี สักสองดวงกำลังดีเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ สองดวง แล้วก็ทางเดินล่ะ มันโชว์ด้านนอกเนาะ โชว์ใช้เป็นไฟนี้แล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม เอาแล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้เป็นไฟธรรมดาแล้วกันนะ อ่า โอเค โรงแรมของเรา ตอนนี้โรงแรมของเราก็มีฟิตเนสแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสร้างสระว่ายน้ำแล้วกัน สระว่ายน้ำ อู้ มีขนาด อ้าว ทำไมมันเล็กจัง โอ้ อันนี้มันเป็นแบบโรงแรมใหญ่เลยนี่ วิ เอาสระแบบนี้เลยไหม เอาถ้าสร้างแบบนี้มันก็จะไม่มีที่นั่งใช่ไหม เอาแล้วทางลงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูนะ เออ มันไม่มีทางลงนะ อาจจะใช้เป็นแบบนี้เนาะ อืม เป็นแบบนี้ก็ได้นะ อ่า ทางลงจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวตรงนั้นปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้อะไรก็ได้นะ อ่า ตอนนี้โรงแรมของเรามีสระว่ายน้ำแล้วนะ แล้วก็พื้นรอบๆสระ อยากจะใช้เป็น มีแบบไหนบ้างอะ ที่จริงรอบสระเป็นแบบนี้ ได้ไหม หรือแบบนี้ดี เออ เป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ อ้าว เอาทำไมตรงนี้วางไม่ได้ทุกคน เออ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราลบทิ้งก่อนแล้วก็ใส่พื้นก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้เนาะ นี่ไง ต้องใส่พื้นก่อนนะ แล้วก็รอบๆตรงนี้ล่ะ เราจะไม่ให้มันเหมือนกันนะ เดี๋ยวใช้เป็นแบบนี้ เออ มันก็ดูมืดไปเนาะ แบบนี้ดีกว่านะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเว้นไว้ปลูกดอกไม้แล้วกัน อ้าว พื้นหญ้า ใช้เป็นแบบไหน แบบนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งรอบๆสระว่ายน้ำกัน อันนี้เป็นไม้แบบไหนอะ เออ เราใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ ที่จริงผมอยากปลูกเป็นอันนี้ อ๋อ คือวางได้เลย อ่ะ เราจะปิดตรงนี้นะ แล้วก็ ต้นไม้อยู่ตรงไหน อ่ะ ต้นไม้อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวตรงนี้ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ เอาใหญ่ไป มีแบบเล็กๆไหม ค่อยๆตกแต่งไปนะครับทุกคน อันนี้มันก็ใหญ่ไปเนาะ อันนี้เป็นพืชแบบไหนอะ เออ เป็นพืชแบบนี้ก็ ก็ดีนะ สวยดี อยากได้แบบเป็นสไตล์แบบร่มรื่นอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ไม้ยืนต้นล่ะ นี่ใหญ่ไหม อันนี้เล็กนิดเดียวเองอะ ต้นไม้มีไม่ค่อยเยอะนะ อ๋อ อันนี้วางไม่ได้ เอาทำไมถึงวางไม่ได้ มันติดไอ้ตัวนี้เหรอ ถ้าเป็นต้นมะพร้าวล่ะ เอาต้นมะพร้าวได้นะครับทุกคน งั้นก็เป็นมะพร้าวแล้วกัน อ่ะ สักสี่ต้น อ่ะ โรงแรมของเรา ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ อาจจะติดเป็นรูปภาพไหม มีอะไรที่ให้ติดแบบดีๆไหม อืม เอาเป็นรูปภาพเลยเนาะ ก็มีประมาณนี้เองนะ มีไม่เยอะนะ มันจะได้ดูไม่โล่งนะ มันมีแบบเก้าอี้นั่ง เอ้ยนี่ไง มี อ่า เราจะเอามาเรียงไว้ตรงนี้เลย เอาวางไม่ได้ มีกี่สีอะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นสีขาวแล้วก็ มันก็ไม่ตัดกันเนาะ โทนสีนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นขาโต๊ะใช่ไหม โอเค เอามาสักกี่ตัวดี ก็เยอะได้นะ ไม่เป็นไรเนาะ เอาเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ นี่ไงเข้าได้แล้วนะ เดี๋ยวย้ายให้มันกระจายกระจายหน่อยแล้วกัน อ่ะ สักสี่โต๊ะแล้วกัน ลูกค้าไม่เยอะหรอกนะ มีอะไรบ้าง อืม เอ้า มันมีแบบนี้ด้วยนะ โอ้ สระว่ายน้ำแบบนี้ก็มี โอ้ ทำไมของตกแต่งเยอะจังเลย ไม่เห็นนะ เออ อันนี้มี ทำบาร์บีคิวได้นะ อันนี้กระโดดน้ำ วิน่าสนนะ เอามาไหม สักหนึ่งตัว อ่ะ สักหนึ่งตัว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นสปาใช่ไหม เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอ้ มีสระแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่เห็นนะ โอ้ เยอะมากทุกคน เออ ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้นะ ไหนๆก็เอามาละ นี่น่าจะเป็นร่มใช่ไหม อ่า ร่มตั้งไม่ได้นะ อาจจะเอามาสักหนึ่งตัว อ๋อ ก็ได้นะ ตรงนั้นติดกระจก เออ จะไว้ยังไงดี ถ้าไว้อย่างนี้ เอาไว้แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาไว้แบบนี้ก็ได้อะ สัก สักตัวก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะ โอ้ มีของตกแต่งเยอะมากเลยทุกคน เมื่อกี้ไม่เห็นนะ อันนี้จะเป็นสำหรับเด็กหรือเปล่า ก็ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ ไว้ฝั่งไหนดี อ๋อ มันเป็นแบบน้ำไหลลงมานะ ที่จริงไว้ตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็ลงตรงนี้ สระว่ายน้ำโรงแรมแล้วก็ห้องฟิตเนสนะ ห้องฟิตเนสอาจจะดูโล่งๆไปเนาะ ไม่มีอะไรแบบตกแต่งเลย อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวโซนนี้ เอาเก้าอี้สัก สักตัวสองตัวนะ อืม ทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะ ขอเปลี่ยนสีก่อนละกัน เอาออกแบบโทนสว่างๆอย่างนี้หน่อยนะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ขาโต๊ะขอเป็นสีดำไปเลย อ่ะ เอามาสักตัว เอาทำไมขึ้นเครื่องหมายแบบนั้นนะ อ๋อ โอเคได้ครับทุกคน เดี๋ยวต้องมีที่วางของด้วยนะ ที่วางของสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ ใช่เป็นแบบนี้เนาะ ที่จริงมันต้องติดโต๊ะอย่างนี้เลย อ่า สวยงาม เดินออกมาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวกดเล่นเลยนะ นี่ เดี๋ยวลูกค้าก็น่าจะมานะ โรงแรมของเรามีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ไงลูกค้ามาแล้ว ตรงนี้อาจจะติดกระจกให้สักหน่อยไหม ฝั่งนี้เนาะ อ๋อ เข้ามาฟิตเนสหรอหรือว่าไง หึ เดี๋ยวติดกระจกให้ฝั่งนี้หน่อยละกัน เป็นแบบนี้ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนนะ สีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อยากได้เป็นโทนสีแบบนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค พอดี อ่า โรงแรมของเรา แต่ตอนกลางคืนข้างนอกนี่น่าจะมืดแน่นอนอ่ะทุกคน มันมืดแหละ อ่า อาจจะติดไฟผนังแล้วกัน ให้มันดูดีหน่อย แบบไหนดี อืม อ๋อ ติดตรงนี้ได้ทุกคน ถ้าติดตรงนี้ก็ใช้เป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะ อ่ะ สองดวง ดวงนี้ ฝั่งนี้ไม่ติดก็ได้เนาะ เออ ไม่ติดแหละ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไฟด้านบนประตูติดได้ไหม อ๋อ ติดได้ เอามาสักหนึ่ง อ่ะ น่าจะสว่างเพียงพอนะ แล้วก็ฝั่งนี้ติดไหม ฝั่งนี้ใช้เป็นไฟ อืม มันไม่ค่อยสว่างเนาะ ดูละ น่าจะเป็นไฟแบบนี้ น่าจะโอเคกว่า เอาไฟฟ้าไม่ถึง ไม่เป็นไร ลบทิ้งไปเลย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ตัวโรงแรมของเรา สวยงามเลย เดี๋ยวดูชั้นบนหน่อยนะ หืม อันนี้อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวผมว่า ทำอะไรดี หรือว่าเราจะสร้างคาซี่ดี คาซี่เราอาจจะทำทางขึ้นแยกเนาะ แบบแยกกับลูกบ้าน เอ้ย แยกกับไอตัวคนที่มาพักข้างบนเลยไง อ๋อ นี่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เรายังไม่ได้ปิดมันนะ อันนี้เดี๋ยวยกเลิกให้มันเป็นทางพนักงานนะ แล้วก็เดี๋ยวต้องลบตรงนี้ทิ้ง ให้แยกโซนกันไปเลย เอามันก็จะติดห้องพักตรงนี้ อืม ก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็ประตูเราจะใส่ตรงนี้ได้ไหม อ๋อ ใส่ได้นะ กดจัดหน่อยสักนิด จะติดบันไดไหม ไม่ติดนะ แต่ด้านล่างมันจะผ่านห้องพนักงานอะไรอย่างงี้นะ มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวทำตัวอาคารด้านนอกก่อนแล้วกัน ทาสีก่อนแล้วกัน ก็ใช้เป็นสีขาวหมดเลย เดี๋ยวนะ หยุดเวลาก่อน เดี๋ยวมันจะมืด มันจะสร้างไม่ค่อยได้นะ ฝั่งประตูด้านบนนี้ถ้าเราเอาเหมือนกันมันก็ไม่ ไม่สวยนะ ติดเป็นแบบนี้เนาะ หน้าต่างอาจจะมืดๆหน่อย แต่ก็ดี สวย อ่ะ ทำเลย มีอะไรบ้าง อู้ มีเยอะเลย โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ผมอยากติดตรงนี้สักสองตัวได้ไหม แล้วก็ไอ้ห้องพวกนี้น่าจะต้องทำแยกนะ เนาะ ทำแยกดีกว่า อ่า เดี๋ยวตรงนี้เราจะวางเป็นเครื่องอะไรอย่างงี้นะ นี่ปิดไปเลยเนาะ ที่จริงอย่างงี้ก็ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองวางดูก่อนแล้วกัน โต๊ะใหญ่ไหม อู้ใหญ่มาก อ๋อ ต้องได้จ้างพนักงานนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปิดโซนนี้แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะ อืม แบบนี้ก็ได้นะ แล้วตรงนี้จะทิ้งไว้ทำไมใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราสามารถวางอะไรตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ขออนุญาตปิดไปเลย เข้าฝั่งนี้ เอ้า กดย้ายไง โอเค อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจ้างพนักงาน อันนี้คือหมายความว่าอะไร เอาแบบไหนดีอะ นี่ถูกสุด เราจ้างแบบแพงไปเลยเนาะ เปิดทั้งวันทั้งคืน เอาจ้างไปแล้วนะ สองคน อันนี้ถึงเที่ยงวันนะ อ่ะ อันนี้ถึงเที่ยงคืน เดี๋ยวนะ เอ้า อ๋อ มันแยกกันนะครับทุกคน ห้องแต่ละห้องนะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่า มีเครื่องอะไรอีก เอานี้มา สักกี่ตู้ดี หนึ่งตู้ อ๋อ มัน มันชิดกันได้นะ จะใช้แบบพื้นที่ประหยัดที่สุดเลย มีตัวอื่นไหม อันนี้เป็นเครื่องอะไรอ่ะ หึ เครื่องอะไรไม่รู้ วางตรงนี้ได้ไหม อ๋อ ตรงนี้ก็ใช้คนนะ อ่ะ ก็จ้างไปเลย มาอีกหนึ่งคน มีอะไรอีก ที่จริงของมันเยอะมากทุกคน แต่มันน่าจะวางไม่ได้แล้วแหละ อาจจะต้องใช้เป็นเครื่อง นี่เป็นน้ำพุ เราทำโรงแรม เอ้ย ทำ ใช่ เราทำโรงแรมมานิดเดียวเองอะ่ะ มันก็ได้ประมาณนี้ พื้นที่มันจำกัดนะ นี่วางไม่ได้ เออ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็น วี ไอ พี หน่อย กระจก เอ้ย ประตูติดเป็นแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ ไม่ติด ติดไฟเอานะ อ่ะ สีขาว อ่า แล้วก็พื้นล่ะ ใช้เป็นพรมนะ สีนี้มันดูมืดไปนะ ทึบไป อันนี้ก็ได้ ฝั่งด้านนอกนี้ก็ ก็เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นโทนอื่นดี มันก็มีแค่นี้เองนะ อืม พื้นไม้เหรอ หรือว่าไง หรือสีนี้ สีนี้ก็ได้นะ อ่า โอเค เอาทำไมอันนี้ต้องได้จ้างพนักงาน อีกล่ะ จ้างไปแล้วนะ ทำไมถึงต้องการพนักงาน ขออนุญาตลบ อ่ะแล้วจ้างใหม่ มีไหม อ๋อได้หมดนะ ก็มาสองคนนั่นแหละ อ่ะ อ๋อทำไมต้อง มันขึ้นเครื่องหมาย หรือว่าเราไม่ต้องใส่ผนัง เอาพนักงานเข้าไม่ได้เหรอ หรือว่าไง อ่ะเดี๋ยวทุบตรงนี้ทิ้งก่อนแล้วกัน อาจจะฝั่งนั้นเป็นทางเข้าพนักงาน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ คือเขาเข้าไม่ได้นะ เอามาสักหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีกระถาง เป็นสีขาว อีกสักอันหนึ่ง อ่ะ ลูกค้าเยอะ ตอนนี้มาพักทั้งหมดสามห้องแล้วนะ แต่โรงแรมเรามีสิบสี่เลยอะ ก็คือทำไว้รองรับอยู่แล้ว ห้องน้ำแขกอะไรก็มีหมดแล้ว อันนี้เป็นสปานะ อนาคต อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไปแล้ว ไปแล้ว ทำหมดละ เหลือแค่สปานะ อืม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว อี พี นี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วมาเจอกันใน อี พี ถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ